Nội mẹ xem sai cô nạ cô đây.
เขาว่ากันว่าคนอีสานเนี่ยเป็นคนที่กินเผ็ดที่สุดในประเทศไทยแล้ว
อ่าฮะ ใครบอกมึง
มาไหม
ได้ไหม
มาไหม
นะ
ไหน
ใช่
เป็นไรเป็นไรชี้ทำไม
ปวดท้อง
ปวดท้อง
ลิ้นปี่รู้ตรงนี้กระบังลมใช่ไหมแทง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 เลยป๋าป๋าป๋าแทงแทงเร็วเร็วเร็วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
แทงแทง แทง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  เปิด
ไอ
เฮ้ย
ไม่ใช่นี่มันวงส้มตำเว้ยไม่ใช่วงวงไม่ใช่วงไฮโล
มึงสิเล่นไฮโลสิ หาตำรวจ
เล่นไม่เป็นนะผมเล่นไม่เป็น
น่ะน่ะ น่ะ
อ้าวตานี้ออกกระเทียมเจ้าแดก
อีหยังของมึงก่อกระเทียมเจ้าเด็กโอ้ย
มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยโย
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสุขุสุคนโนแมะแซมไซคุณนายคุณนายยินดีต้อนรับสู่ช่องสัปดาห์ดิ้งจาม
วันนี้มาทำสถิติโลกกันอีกครั้งครับ
เขาว่ากันว่ายังไงเขาว่ากันว่ายังไง
ใช่เขาว่ากันว่าคนอีสานเนี่ย
เอา
เขาว่ากันว่าเนี่ย
เอาซ่าซ่าเอาซ่าซ่า
กูอยากพูดไม่ชัด
อ๋อโอเค
เขาว่ากันว่าคนอีสานเนี่ยเป็นคนที่กินเผ็ดที่สุดในประเทศไทยแล้ว
อ่าฮะ ใครบอกมึง
โดยที่อาจากที่สังเกตเห็นจริงๆแล้วก็จากที่พี่สำราญกินด้วยพี่สำราญก็คนอีสาน
อ่า อ่าฮะ
คนสุรินทร์
อ่าฮะ
พี่สำราญกินเผ็ดถือว่ารสจัดเลยทีเดียวกินเยอะเลยทีเดียว
ก็
ถ้าเทียบกับคนภาคกลางหรือคนภาคอื่นเนี่ยคนอีสานกินเผ็ดสุดเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า
อ่า
พี่สำราญเขาจะตายที่พริกกี่เม็ด
โอ้บอกบ้ามึงเอาให้ตายพี่บ้า
เราจะกิน ห้าเม็ด
อืม
สิบห้าเม็ด
โอ้
สามสิบเม็ด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยสามสิบเลยเหรอ
กิน
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมว่า
สามสิบเมตร
สามสิบเม็ด
พี่กินได้พี่กินได้
โอ้ยแต่ห้าเม็ดอะเพราะว่า
พี่กินได้จริง สบาย
น้อยไปเอ้ยแต่จริงๆอะถ้าร้านส้มตำจริงๆห้าเม็ดกินไม่ได้แล้วนะ
จริงเหรอ
จริงๆหมายความว่ามันอยู่ในโคกอีกสิบเม็ด
อ๋อมันติดโคก
คือคือ
โอ
เหรอ
มันมันมัน้มันติดมันติดดากมันติดดาก
ใช่ป่ะ โอ้
บางทีเขาไม่ล้างครกใช่ไหมปกติพ่อกินกี่เม็ด
ก็ส่วนมากกันเนี่ยสี่ห้าเม็ด
อ๋อสั่งเขาเลยใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเป็นครกแรกอะผมว่าเพราะว่าน่าจะจืดเออแต่ถ้าเกิดร้านส้มตำประมาณสักห้าเม็ด
ห้าเม็ดใช่ไหม
สามเม็ดนี่ก็เผ็ดแล้วอะ
ห้าเม็ดนะ
ห้าเมตรห้าเมตร
ห้าเม็ด ห้าเม็ด
ให้เขาดูก่อนว่าพริกจริง
เอา
อ่า
ไอสัตว์
เดี๋ยวจะเม็ดซะก่อน
สามสิบคกรออยู่มึงอย่าพลาดทีละน้อง
อันนี้เม็ดพริกจริงนะไม่ใช่ลูกชุบ
อ่าแมน
เป็นพริกเขาเรียกพริกพริกใหญ่เหรอพริกจินดา
จินดา
พริก
อ่าห้าเม็ด
แก
อันเนี้ยไม่เผ็ดหรอกห้าเม็ดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบห้าเม็ดแล้วก็ไอ้สามสิบเม็ดของคุณอ่ะสุดยอดเพราะ
โอเค ใช่
เดี๋ยว
ว่าในกระพกมันเต็ม
เดี๋ยวคกนี้เรายกให้ป๋า
อ่าใช่
อ่าตามน้อง
ทำไมใส่เยอะจังอ่ะ
หอมมาก
นี่คือหนึ่งเหรอ
อืม
สองสอง
นี่บ้านเลขหนึ่งเหรอ
หนึ่งตอน
สองสองสอง
หนึ่งตอน
เออจมอะไรได้ออก อะไรวะคุยกับใคร
อืม
อ๋อนี่อ๋อนี่ของไม้เหรอ
ของไม้พี่ลมพรนะครับ
อ๋อของไม้ได้
อ่าปกติคุณผู้ชมนี่กินพริกกันกี่เม็ดครับคอมเมนต์มาหน่อย
โอ้สมพอดีป่ะเอาเลย
ว่ามีสูตรบางคนเขาต้องมีสูตรนะ
อ่าอ่า
ไม่ไม่ใส่น้ำตาลไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่เค็มไม่เผ็ดไม่
เนี่ย
เออ
ปู
ไม่
ไม่ได้
ไม่ถั่วไม่แดกดีกว่าไอ้เหี้ยเรื่องมาก
แดก ซิมซิมกันสมป่ะ
สม จริงจริง
จะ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 ผมถ้าผมผมจะสั่งไอ้นี่เปรี้ยวหวานผมชอบเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานนะ
เออ
ใช่ เปรี้ยวหวานไม่กินผัดเปรี้ยวหวานไว้
เร็วๆหิวเร็วเนี่ย หิว
เออ
กูก็อยากกินกันเนี่ย
ได้
อุ้ยพี่
ได้แล้ว
อร่อยว่ะ
อ่าใส่ใส่แล้วนะใส่บุหงเลยนะ
ไม่ต้องใส่ กินแค่นี้อร่อยแล้ว
แล้วจะต้มต้ม
รอเล่นรอเล่นเดี๋ยวไม่เป็นส้มตำ
ต้มตำได้ยังไงวะ
อ่า
เฮ้ยอร่อยว่ะวันเนี้ยน้ำนะเขาเรียกน้ำส้มตำใช่ไหมพอแล้วพี่พอแล้วพี่
ก็บอกว่า ไม่ใช่
เฮ้ยแต่อันเนี้ยกำลังกินเลยนะ
อืมเฮ้ยห้าเม็ดกูว่าที่เหลือกูว่าไม่เอากูว่าห้าเม็ดเลยเหรอเฮ้ย
โอ้ย เลียปากเลยเหรอนะ
อื้อหือ
ดูสิ
เฮ้ยเอาห้าเม็ดไปโห
โหตายแล้ว
เฮ้ย
ห้าเม็ดเรียบร้อย
นะ
อืม
อืม
ห้าเม็ดได้เรื่องยังมาไหม
ก็ก็พ่อบอกแล้วว่าครกแรกอะยังไม่รู้สึกหรอกแต่ครกสองอะรู้แล้ว
อ่ะหกสองต่อเนื่องเลยใช่ไหม
อ่ะต่อเลย
ห้าเมตร
สิบห้าจัดมา
สิบห้าโอ้
โอ้ยหอมไปเฮีย
นับนับนับ
ได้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 
ปกติไม่มีใครผมว่าน้อยคนนะที่จะสั่งกินเกินสิบเม็ดอ่ะ
มี
หรอมันต้องคนซาดิสพอสมควรนะ
เออคนเขา
บอส่วนส่วนมากเขาก็สิสั่งเอาเผ็ดเผ็ด
เออเอาเผ็ดๆเนาะ
เออเอาส่วนมากจะเอาเผ็ดแม่ค้าเขาจะ ตุ่มใส่เลยบ่นี่
เราไปสั่งเป็นเม็ดเขาเยอะเขาก็ว่าหาว่าเปลืองพริกเขาเนาะ
แมน
แม่ค้าเอาสามสิบเม็ดอย่างเงี้ยเขาบอกเปลืองพริกกู
แต่ว่าขั้นเจอ แต่ว่าขั้นเจอพริกพริกแห้งในชินักกว่าพริกสดเด้
พริกแห้งก็จะ
ไม่พริกที่ร้านส้มตำอ่ะเขาจะไม่ค่อยใส่แบบนี้ไม่ใช่เหรอเขาจะไอ้นั่นของเขาไว้เรียบร้อยเนอะแล้ว
แมน อ่า
เป็นพริกแห้งที่ตำไว้แล้วอ่ะ
ก็ตักเลย เขาจะตักเอาสารพีใส่เลย
อ๋อ
อ๋อเหรอเห
นั่นแหละ
อันนั้นอันนั้น
รอเหรอ
ส่วนมากอะเนอะ
เพื่อเพื่อเพื่อความรวดเร็วถ้าเป็นถ้าเป็นร้านที่ว่าคนคนมาลุมมาตุ้มเยอะๆ
ใช่ป่ะ อืมใช่
เขาจะตำไว้เลย
อ๋อมีหลายแบบเหรอ
อ่าแล้วเขาก็จะค่อยตักใส่
ใช่
อ๋อเหรอ
แล้วตะพีตักใส่ใช่เขาจะได้มา
อ๋อ
ไอ้มาตามนี้หรอก
เป็นพริกแบบตำมาบ้างแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
โอ้อันนี้มันสุกเร็วเว้ย โอ้สีมาอยู่อันนี้
โอ้โห
ตายกูตาย
โห
ไปกินไปกินเด้อ
อ่ะสุดท้ายกูนึกภาพออกอะโอ้แดงเต็มไปหมดเลยมาครับโค้งสุดท้ายจะใส่ลงไปที่สามสิบเม็ด
โอ้
เดี๋ยวนะ แค่สิบห้าเมตร
ใช่
อืม
ว้าสามสิบเมตรกู
แล้วพี่ต้องกินให้หมดด้วยนะ
บ้าบอข้อเตียงสิบแล้ว
สิบแล้วใช่ไหมนี่โอเคเอามา
เนี่ย
ถ้ากินได้เดี๋ยวมีรางวัลให้
สิบห้ากู
สามสิบอะ
กูบ่เชื่อมึงดอก
สิบห้า
เชื่อก็ได้
เออแต่ แต่ความเผ็ดมันเพิ่มความอร่อย
ใช่ไหม
เออ
ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยเหรอ
ใช่ แบบแบบแบบกินแล้วต้องมีซีดเงี้ย
เท่าไหร่ละยี่สิบแล้วเหรอ
ยี่สิบยี่สิบ
อ่าโอเค
เหมือนแม่เนี่ย
ยี่สิบห้า
ยิ่งแก่ยิ่งอร่อย กะทิอะไรอ่ะที่บอกอะไรมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่ง
ฮะ อ๋
อ๋อ
มันนะ
อใช่มะพร้าวใช่
ครับ
ใช่ไหม
สามสิบ
คุณอย่าไปเปรียบเทียบกับมะพร้าวดิ
โอ้ตำ
อ๋อดูพริกหน่อยโหประมาณเกือบครึ่งครกอ่ะ
อืม
โอ้ยเหี้ยแล้วกู เออเสียดายมานี่
จะได้นะ กิน
อืม
อ
ครับเริ่มที่จานแรกื
มมาแล้วมาแล้ว
นี่ห้าเม็ดใช่ไหมครับ
พริกห้าเมล็ด
ห้าเม็ดห้าเม็ด
โอเค มาชิมคนละคำนะ
อ่าฮะสิวสิวสิว
ห้าเม็ดน่าจะอร่อย
น้ำน้ำลายไหล
มา เด็ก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 ป๋า
กูจะตักอะไรนักหนาเนี่ย
อืม
โอ้โหกินยังก๋วยเตี๋ยวเลย
อร่อย
กินยังก๋วยเตี๋ยวเลย
อร่อยเลยอะ
มีการซดอีกด้วย
ลูด ลูด
<laughs> คุณคุณไม่กลัวมันสำลักเหรอ
รสชาติกำลังกินเลยเนี่ยผมกินรสชาติมานี่เลย อร่อยมากเลยเนี่ยห้าเม็ด ผ่านเลย
นี่นะถ้าอยู่บ้านแม่นะเก็บใบทองหลางหน่อยแล้วโอ้โหถ้าที่นี่ไม่มี
อืม
เชิญนะคุณว่า
อืม
พ่อกินได้อันนี้จะ
อืม
ปลาร้านำเนาะเค็มนำแล้วก็ หวานหวานเปรี้ยวๆหน่อยอืมกำลังดีเลยรสชาติกำลังกินเลยเนี่ยอร่อยไหมจานนี้
อันนี้ได้อยู่อร่อยปานกลาง
เพราะว่า เพราะว่ายังยัง
อร่อยไหมพ่อ
ยังไม่เผ็ด
มันไม่เหมือนกินส้มตำ
อ๋ออย่างนี้คือไม่อร่อยเลยเหรอ
อ๋อ
ครับ
หมายความว่ามันมันมันไม่จัดจ้าน
อืม อืมอืม
ห้าเม็ดพ่อยังให้ว่าไม่เผ็ด
โอ้
อ่า
โห
เอาอีกคำไหมหรือเอาหรือเอาสิบห้าขึ้นเลย
ว่า
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยนะ
อืม
อ่ะสิบห้ามา
อืม
อ่ะเราจะเปลี่ยนผ่านมาที่สิบห้าเม็ด คราวนี้
เอาก่อนไหม
เผ็ดแน่
เอาเอาก่อนไหม
อ่ะผมก่อนเลยเหมือนกันเดิมเหมือนเดิม
มามา
นี่นะพริกก็จะเยอะขึ้นตักไปขนาดก็จะหลบพริกไม่พ้นแล้วตรงเนี้ย
โอ้ ย พริกลอยหนามาเลยไปทีนี้
เออ
อืมมัน มัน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 ไม่รสชาติไม่ถึง
อ๋อยังยังยังไม่ถึงใจอ๋อ
เหมือนกับกินส้มตำอ่าใช่ใช่ใช่
ยังไม่ถึงกึ่น
โอเคโอเค
ใช่ไหม
สิบห้าเมตร
อืม
อร่อยไปสิ
กลิ่นพริกชัดมากเลย เจอ
เอาฝาเอา
พอ
มาไหมมาไหม
น่าจะมาแล้วแหละ
กลิ่นพริกแม่งชัดไม่จะกลิ่นพริกแล้วเนี่ย
โอ้โห อันนี้สิบห้านะ
ใช่ กลิ่นพริกล้วนๆเลยอ่ะ อือหือเคี้ยวไปก็เจอแต่พริกอ่ะ เจอนะครับพี่มาน
อีกคำไหม
พอละ
เดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโน่โน่โน่โอ้โหเฮีย
ผมใจดีให้ตอนปลาร้าด้วยไง
เดี๋ยวเตะไอสัตว์เอ้ยมันต้องใจดีกับกูก็ได้เฮีย
ให้ตอนปลาร้าด้วยพี่ได้ชอบกินผมรู้
อืม อันนี้อันนี้จะได้รสชาติแบบส้มตำ
พริกโคตรเยอะเหม็นพริกเลย
หรอ
เนาะ
เหม็นเขียว
เหลือ
อันนี้เราเผ็ดแล้วตามจริงคือกินไม่ได้เพราะกินคันเดียวกินไปคำเดียวมันเผ็ดเลยเหม็นเขียวเลยแสบลิ้นเลยเนี่ย ตามจริงคือกินไม่ไหวหรอก
เออถ้าเกิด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 สั่งกินก็คงไม่สั่ง
ใช่ปะล่ะ อืม
ไอ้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 นั่นก็จะน้อยไปนิดนึง
อืม
โอ้ <laughs> มาแม่งมา
สำหรับสำหรับคน สำหรับคนกินเผ็ดประมาณนี้ ประมาณสิบห้าเม็ด
โอ้
อ๋อ
เหี้ยเผ็ดวะ
โห
อืม
โอ้คือรสชาติปกติพี่กินประมาณนี้เหรอ
มาไว
ประมาณประมาณ
มาไวไวมาก
คนนี้คนนี้คนนี้
พ่อไหวไหม
ไข่เจียวข้าวเหนียว
ผมเนี่ย
เป็นไร
เผ็ด มากมึง
<laughs> เอาไหนบอกกินเผ็ด
นี่จะจะอะไรจะแอมด้วย
มันคือมัน มันเป็นรสชาติยังไง
สำหรับผมมันเหม็นเขียวเกินพริกเยอะ
อืม
โอ้ไปเลยไหม
เอาเลย
มา
อืม อืม
เอาขอจิ้มเปิดให้ก่อนเหมือนเดิม
โอ้โห
ขอน้อยๆนะเหมือนเนื้อไหวกินเยอะเผ็ด สามสิบเมตรครับไป
อ่ะ อ่ะ
เป็นไงครับคุณโอ
บายบาย
ชิมไม่รู้รสชาติเลยเฮีย เพราะว่าแม่งช้างเลยอันนี้แล้วอ่ะอันเนี้ยแต่รู้สึกว่า ไม่หวานไม่เค็มไม่เปรี้ยวไม่เฮียเลยนะ
เผ็ดอย่างเดียว
เผ็ดอย่างเดียวเชิญครับ มาพิมพ์ร้านตักให้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง
เฮ้ยอร่อย
โอ้โห
ใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวก่อนให้กูทำใจก่อน
เฮ้ยอร่อย
พ่อกินอะไรกินไปนิดนึงเหรอ
ส้มตำ
หน้าเป็นไรอ่ะ
พ่อกินไปหนึ่งเส้น
ส้มตำ
เงีย
เฮ้ย
เงียไหล อันนี้ขนาดว่าบ่มีแดดนะพี่น้องคือแบบหมๆอากาศเย็นสบาย
เออ
แต่ว่า
พ่อ
ฮะ
พิมพ์ลานบอกคำละห้าร้อยพ่อ
<laughs> จะชักกระเดวเดวเลย
เดี๋ยวจะตายก่อน เผ็ด
ตอนนี้หูปากไม่ลงแล้ว
แสบลิ้นด้วย
มาน้อง
อ่าไปพิมพ์ลาน
นี่นี่นี่เลยนี่
อันนี้แรงสุดแรงสุดเลยครับ
จริงเหรอ อุ้ยเหี้ยเผ็ด
ยอมรับเลย
สามสิบมันวะ
โอ้พี่ร้าน
พิมพ์ลานไหวเว้ย
พี่สำราญแบบว่าคอเขาได้อ่ะ
สิบห้ายังไม่เผ็ดเลยใช่ไหมเมื่อกี้
เผ็ด
สิบห้าพอเขา
เผ็ดแต่ถือว่ากินได้ใช่ไหม
สิบห้าสุดแล้ว
เอาให้สุด
โอเคสามสิบไปครับ
ว้า
เอาให้สุดหยุดที่เมน
ไป เออไป
โอ้ยเหี้ย ปนาตักเลยกู
แสบลิ้นว่ะ
อืม
แต่ พูดถึงว่ามันได้รสชาติ พี่สำราญเนอะถ้าแบบหนาวหนาวเนอะ
โอ้เกี่ยวเหรอ ไม่กินน้ำต้มน้ำซุปอะไรไง
ไม่ได้รสชาติ
ไม่ได้หน้า
ตอนนี้ในกล้องอ่ะพี่สำราญแดงมาก
หน้าแดง หน้าแดงอยู่คนเดียว
ไปตากแดดที่ไหนมาลูก <laughs> ไปตากแดดที่ไหนมา
อุ้ยเอาว่ะบืนเบิ้ลว่ะวิชอบไปดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่แต่
พวกเราอะนะระดับพริกพันเม็ดมาแล้วนะไอ้แค่มันนี้พวกนี้มันทำอะไรพวกเราไม่ค่อยได้หรอกนะ
ใช่
โอ้
อะไรอ่ะโหส้มตำสีน่ากลัวจัง
โห
หืม
เดี๋ยวให้พี่ชาชิมก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวจะบอกว่ากี่เม็ดให้พี่ชาติชิมก่อนแล้วเดาถูกไหมว่าตำใส่กี่เม็ดอืม
อะไรรู้ป่ะ คือน้ำลายเลยอ่ะกลิ่นมันแต่กลิ่นมันหอ
อืม
มันได้ใช่ไหม
มมากนะ ฮะ
แต่ได้
พี่ชาติไหวพี่ชาติไหวพี่ชาติกินเผ็ดอยู่
มันได้ มันได้เลย
ลุงลุงไปทำอะไรมาปากชมพู ปากชมพูปั้นเลยเนี่ยทำอะไรมาเนี่ย
เผ็ดไหมเนี่ยตกลงอ่ะ
ตีกัน
เหงื่อเหงื่อ
ลองดู
ตีกัน
ไป
นี่ถ้าเหงื่อเยอะขนาดนี้ไม่ต้องไปวิ่งเลยเนี่ย มาไหม
ได้ไหม
มาไหม เผ็ดไหม อร่อยไหม ไม่คุย
ไม่คุยแล้ว
เผ็ดไหม
เฮ้ย
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
ยังถือว่าอร่อยอยู่เหรอ
อร่อย
เผ็ดไปไหมเผ็ดไปไหม
โอ้
เผ็ดเกินไปไหม
เกินไปเยอะเลย โอ้โห คำเดียวนะ
ทายว่ากี่เม็ด
ยี่สิบเม็ด
อ่ะเก็บไว้ก่อนมาพี่โบลองมาพี่โบอ่ะ
อนุบาล
จานเด็ก
ปกติเป็นคนกินเผ็ดไหมพี่
เผ็ดนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเผ็ดแล้ว
อืม
อ่าเอาเด็กเด็กเอาเด็กเด็ก
พี่โบพี่โบกินเผ็ดเยอะอยู่แล้ว
เอาเด็กเด็ก
อ่ะอันนี้อันนี้
อ่ะเอาเด็กๆให้พี่โบนี่เด็กแล้วเหรอเด็กเด็ก
เด็กเด็ก อ่าเด็กเด็ก
อันนี้มันนี่
อ่าอันนี้
นี่เด็กเด็ก
ไม่เผ็ดพี่
เด็กไปเลยอะครับ
อันนี้เบาๆเลย
หน้าตา
อันนี้อันนี้อันนี้ปฐมไอ้ปฐม
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
พี่
มามา
คุณเป็นไรเนี่ย
มามา
คุณเป็นไร
เสือกกินคำใหญ่ด้วยไง
แหม
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นยังไง
อืมเด็กเด็ก
เด็กเลยอ่ะ
อันนี้ผมบอกเลยว่าห้าเม็ด
อืม
แต่นี้ผมยังไม่บอกอ่ะพี่ลองชิมดู
แต่แบบนี้คือกำลังกินนะแบบคนทั่วไป
อืม
อ่าแต่พี่กินเผ็ดกว่านี้อยู่แล้วใช่ปะล่ะ
อ่าอ่าหนูอ่ะ
ก็ได้อะ
อ่าเชิญเชิญพี่
อันนี้อันนี้ปริญญา
ปริมาณกล่าวเองเลยพี่
อันนี้หน้าตาเฮ้ย
คิงคองอาละวาดอีกแล้ว
ตัวมาตัวมามากินอันนี้
อ่ะ
อันนี้หน้าตาเหมือนไอบิวไอบิวมันชอบกิน
อ๋อเออไอบิวตำใช่บิวตำเนี่ย
เออถ้าไอบิวจะสบายสบาย
นะพี่
อืม
เสียงแหบ
โอ้โห โอ้โห
ไม่มีรสชาติอะไรเลย นอกจากกลิ่นพริก อันเนี้ย
เป็นไง
อันนี้ปริญญาเอก
หืมใครจะแดกก็แดกนะครับ
เราสบาย
ใครจะแดกก็แดกนะครับ
เราสบายไม่ต้องไม่ต้อง
ตรงนี้แล้ว
ปฐมไม่บังไม่กินหรอก
อืมนี่แหละ แต่ต้องมี
ปกติปกติกินเผ็ดขนาดนี้ไหม
ประมาณนี้
เพราะว่าโอ้โห
แต่ต้องมี ข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรนี้แน่นอน
จริงเหรอ
หมูหมูย่าง
อืม
มึงกินกับใครเนี่ยเผ็ดขนาดเนี้ย
มันไม่
เออ
ใช่
มันไม่รุนแรง
กินกับใคร
มึงกินกับใครเนี่ย
ไปเหรอเนี่ย
ก็กินไก่บ้านี่แหละ
ที่ชวนกินส้มตำบอกทุกเคยเห็นเขากินส้มตำไหม
เออ
นี่เป็นไงโดนอีกแล้ว
ใช่
กินกับใคร
มันกินไก่บ้านี่แหละ
เออเคยกินส้มตำด้วยกันเหรอ
เพราะว่า
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยพ่อไปไปมีเรื่องมันพ่อแล้วส้มตำทานเอา
เดา เดาถูกไหมพี่ว่าใส่กี่เม็ด
สิบยี่สิบเมตร
ไม่
เออยี่สิบ
ไม่
ไม่ใช่
ขึ้น
หืม
สามสิบเม็ดอันนี้
อืม
อืม
น้อยไปหน่อยหนึ่ง
ดูหน้าเขาไว้เหงื่อแตก
แต่มันอร่อยนะมันสะใจดีอะ
อืม
ถ้าเลือกจานที่ชอบนะผมกินแค่นั้นแหละห้าเม็ดอร่อยละ
อืม อืม
ตอนนี้นะ
นี่อันนี้
อันเนี้ยอันเนี้ยเพราะว่าถ้าเกิดมันไอ้นั่นงานก็คือแบบ
กูไม่สามารถ
อันนี้ดีเลย
ไม่อยากแตะ
อันนี้ชอบเหรอ
อันนี้ดีเลย
เนี่ย
อุ้ยบาง
อันนี้สิบห้า
ไอ้บางกินเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อันนี้ดีเลย
อันนั้นอันนั้นปานกลางพอดี
อ่าอันนี้ดีเลย
อ่าอันนั้น
สิบห้าเม็ดเลยนะ
อืม
โอ้สิบห้าเม็ดก็เผ็ดแล้วนะ
อืมรสชาติดีเลย
อันนี้ผีบ้ากินไปเลย
อืม
ไม่ใช่ผีบ้ากิน
ฮะ
แดกแล้วเป็นผีบ้า
ให้เลือกสามจานนี้พี่กินชามไหน
กูอ่อนนี่
กินนี้นะ
เออ
อันนี้ไม่เอา
เพราะเขาว่า
โอ้
อันเนี้ยเอาไปตำเพิ่มได้อีกสองครกอ่ะ
เหงื่อเหงื่อ
อืม
เหงื่อหยดติ๊ดติ๊ด
อืมเพราะว่าอันนี้อร่อยสุด
เลย
เพราะมันกำลังดีอันนี้จืดไป
เอาผมผมชอบแค่นี้พอ
เหรอ
เฮียคำเดียวเองอะ
อันนี้มันเผ็ด
อันนี้ก็แบบ
กินไหม
เผ็ดแต่มันยังมันอวนไม่ไหว
ตอนนี้พี่ชาติอยู่ที่เท่าไหร่สิบห้า
แต่ สิบห้า
พี่ชาติทุกคนชอบชามนี้หมด
อันนี้อร่อย
ก็เฉลี่ย
เอา
อันนี้
เฉลี่ยแล้ว
อันนี้
อันนี้กินง่าย
ขนาดพ่อไม่เคยกินเพราะเพราะเขาว่าขนาด
เอาอันนี้เพิ่มสามเม็ด
อืมอ้าว
อ๋อ
มันไม่กินได้
อืมอันนี้
แต่แต่ผม
อ๋อ
ก็เกินเกินไป
อ่ะผมกินแค่นี้พอ
อันนี้อันนี้กี่เม็ด
ผมจะติดเปรี้ยวๆหวานๆพอ
ห้าเม็ด อันนี้สิบห้า เอาสักแปด
อันนะอืมใช่
ไหน
เป็นไรเป็นไรชี้ทำไม
ปวดท้อง
ปวดท้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลิ้นปี่รู้ตรงนี้กระบังลมใช่ไหม
เอา เอาข้าวเหนียวนี้เอาเอาจิ้มให้เอาเอา
ไม่เป็นอะไรชี้คือ
เริ่ม
ไก่ย่างหมดยังอ่ะ
เริ่ม
ฮะ
ไก่ย่างหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ่ะไอ้อะไรวะ
เป็นส้มตำที่กินแล้วทรมาน
เหนียวไว้หมดเลยตอนนี้ในปากน้ำลงน้ำลายอ่ะ
อืม นี่ดูของจริงเนี่ยเดี๋ยวนะดูเหงื่อดูเหงื่อด้วย
อืม อืม
อืม
หน้าแดงไปหมด
ผมขอถามครับ ทำทำไมครับ
เนี่ยสุดยอดไหม อร่อยไหมแอมบอ
ขอต้นหนึ่งขอต้นหนึ่งไม่ไม่อันนี้ นี่คืออะไรบวบ
เออพี่มรานกินเผ็ดเก่งสุดอะต้องยอมแกไม่เผ็ดเลยเหรอ
อืม
ไม่เผ็ด
เผ็ดเต็มเต็มสิบของเราอ่ะอันนี้คือเผ็ดเลเวลอะไรถ้าเนี้ยอันนี้เต็มสิบคือเท่าไหร่
แก้มแก้ม
หาม
ฮะ
เกิน
เกิน
เลเวลสามสิบไง
เกิน
ก็มันสามสิบเมตรอ่ะ
เอ๊ะทำไมก่อนกินไม่ได้ไงวะ
หน้าแดงอยู่เนี่ยบังอ่ะ
เดี๋ยวเบ่งนี่เดี๋ยวก็เส้นประสาทแตก
ว่าพริกติดโคกกำลังพอดีพอแล้ว
ไม่มีแม่ค้า
อะไรทำอะไรแพ้ทำไม
ไม่มีแม่ค้าที่ไหนตำสามสิบเม็ดให้กินหรอก
ไม่มีหรอกเปลืองพริกเขาเออ สรุปว่า ยกราชาของการกินเผ็ดให้คนอีสานคนนี้ นายสำราญดิงจา เขาคือสุดๆแต่ถ้าเกิดปวดท้องอะไรไปนอนใต้โต๊ะไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันอันนี้อันนี้ทำตัวเอง
ไม่เกี่ยวนะ ไม่พูดไม่พูดอะไรแล้ว กินกินเมนูอื่นไปปะเนี่ย
มึงเล่น
แล้วอย่าเอาเป็นเมนูแรก
แต่
หูดับแล้ว
มึงเล่นข้างแต่เมนูแรกเลย
ใครสั่งใครสอนมึงเอาเป็นคลิปแรก